ศรีเกิดกุนซือของพัทลุง FC อยู่ในสายแล้ว
ครับ
สวัสดีครับโค้ชจุน
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างครับเกมล่าสุด
ก็เสียใจ <laughs> เสียดายด้วยนะหลายๆหลายๆปัจจัยนะเรามีโอกาสแล้วเราทำไม่ได้แล้วก็เรามาโดนลูกที่ไม่น่าเสียครับผม
ครับ
ครับ
แล้วคิดว่าเกมที่ผ่านมาจุดที่ทำให้เราต้องพลาดไปเนี่ยมันอยู่ที่สาเหตุอะไรครับ
ก็โดยลูกเกมผมก็เป็น เกมที่ดีฮะมีโอกาสทำเขาหลายลูกนะจังหวะจบแล้วก็มีโอกาสที่ครองบอลมากกว่านะแต่เรามาเสียลูก set play นะก็ไม่เป็นไรถ้ามันก็ผิดพลาดกันได้แต่ก็ไม่ประมาทนะเลย2เกมที่เหลือแล้วก็ถ้าเกิดเราชนะรวดเราก็ไม่ต้องไปมองทีมอันดับ 3-4
ครับ
ก็คือตอนนี้เป้าหมายอยู่ในที่มือเราแล้วว่าจะทำได้หรือไม่ คิดว่า 2เกมนี่เกมครับผมคิดว่าเกมไหนที่เป็นเกมยากมากกว่ากันครับ
ใช่ครับใช่ครับอยู่ที่เราแล้ว ก็เป็นเกมเยือนนะส่วนใหญ่เราจะเล่นเกมเยือนแล้วไม่ค่อยดีนะอาจจะได้แต้มเดียวอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเล่นพิจิตรสนามดีนะครับปัจจัยได้นะแล้วก็เราตอนนี้ผมเดินทางมาถึงพิจิตรแล้วด้วย
ครับ
อ๋อครับเป็นยังไงบ้างครับได้ลงซ้อมสนามจริงหรือยังครับ
ยังครับวันนี้เขามีโปรแกรมไทยลีกแข่งฮะก็เลยเราก็คงต้องซ้อมข้างนอกก่อน
อ๋อใช่ใช่นะ ครับแต่สนามดีพิจิตรเนี่ยถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่นะพิจิตรสเตเดียม
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วพัทลุงเนี่ยขนชุดไหนไหมครับเนี่ยมีเจ็บมีแบนเพิ่มไหมครับ
ก็นักเตะติดโทษแบนคนเดียวฮะก็ธนาเทพเจรจับนะฮะแล้วก็คนอื่นก็สมบูรณ์หมดนะก็อยู่ที่ว่าจะใส่ใครแท็กติกใครลงเล่นก่อนตอนนี้ก็โอเคฮะก็เชื่อมั่นว่าต้องรักษาใจน้องกลับมาให้ได้หลังจากเราฝ่อไปแล้ว
ครับ ใช่
มาเริ่มมาสตาร์ทในเลข2นี่เราเก็บได้แค่2แต้มเองครับ
ครับ แล้วตอนนี้กับคะแนนที่มีอยู่14คะแนนเนี่ยราชบุรี FC เนี่ยนำเราอยู่2แต้ม
ครับ
นะครับ โค้ชจุ่นคิดว่าทีมที่จะสอดแทรกขึ้นมาเนี่ย คือพิษณุโลกแล้วก็เลยเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงไหมครับเพราะ
ครับ ก็ได้มองตามโปรแกรมแล้วผมได้เปรียบทีมอื่นนะครับผมมองว่าผมเจอทีมที่ไม่ได้ลุ้นแล้วนะฮะแล้วก็ผมไม่กดดันแล้วผมว่าผมน่าจะทำงานได้ดีกว่าแล้วผมได้เล่นในบ้านในการที่ปิดแมตช์ด้วยนะฮะ
คะแนนก็ ครับ ครับ อืมครับ
แต่ส่วนทีมราชบุรีก็ต้องไปตัดกับพิษณุโลกนะฮะ
ใช่
เลยก็ต้องเจอพิษณุโลกอีกนะมันเป็นอะไรที่ต้องตัดกันเองฮะงูกินหาง นะเราทีมเดียวที่ถ้าเกิดเราไม่ดีพอเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปดิวิชั่น1ครับผม
อืม ครับ แล้วตอนนี้นี่มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศนะครับหนาวไหมครับที่พิจิตรตอนนี้
ก็เย็นสบายดีฮะประมาณ 25-26 องศากำลังดีครับผมชอบฮะ
อ๋อ 25 26 ครับ อืม เพราะทางใต้นี่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังฝนตก
ใช่ฝนตกหนักฮะก็ดีช่วงจังหวะพอดีเราได้มาอยู่ที่นี่ด้วย
ครับ เป็นการเดินทางล่วงหน้าร่วมอาทิตย์นะ
โอ้ก็ต้องบอกว่าการเตรียมทีมนี่
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับ
ครับ
ใช้จ่ายสูงเหมือนกันครับ
อันนี้จะมีการพัทลุงเนี่ยมักจะมีการลงซ้อมก่อนทำการแข่งขันเนี่ยมีโปรแกรมจะซ้อมกับทีมไหนบ้างหรือเปล่าครับจะอุ่นเครื่องเนี่ย
อุ่นเครื่อง
ก็ตอนนี้พยายามคุยกับทางซึ่งอาจารย์ผมซึ่งเป็นอาจารย์ที่สร้างผมมาเนี่ยเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่พิจิตรพอดีเทคนิคพิจิตรก็พยายามจะขอให้น้องๆเทคนิคพิจิตรเนี่ยลงทีมอุ่นเครื่องกับเราเพื่อเตรียมความพร้อมและจะจัดตัวผู้เล่นที่เหมาะสมกับเกมด้วยครับ
ครับ ก็จะเป็นทีมของท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคงจะขอความร่วมมือทางอาจารย์ที่นี่ครับ
ครับ
ครับแต่วันเวลานี่ก็ยังไม่ได้แน่นอนยังไม่ได้คุยใช่ไหมครับ
ก็คงต้องเป็นกลางสัปดาห์จะเป็นวันพุธหรือพฤหัสนี้ครับผม
ครับ
โอเค
ก็ฝากอะไรถึงแฟนพัทลุงสักนิดนึงนะครับ
ก็ขอโทษด้วยนะฮะที่เราไม่สามารถเก็บแต้มออกจาก เลยได้นะแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่า ขอกำลังใจจากแฟนๆเชียร์น้องต่อนะเราทุกคนทำงานหนักมุ่งมั่นมาแล้วก็อย่าคาดหวังว่าเราเหลืออีกแค่2นัดที่เราจะเดินสู่ดิวิชั่น1ผมเชื่อว่าน้องๆก็ได้กำลังใจจากแฟนบอลชาวพัทลุงหรือชาวใต้โดยตรงเนี่ยผมเชื่อน้องๆทำงานได้นะแล้วเชื่อมั่นว่าเรามีประสิทธิภาพพอที่จะขึ้นสู่ดิวิชั่น1ครับก็ขอบคุณแฟนบอลด้วยกันที่ทำงานใจน้องต่อไปครับผม
ครับ
อืม
ครับอ่ะ
โอเคก็ขอบคุณโค้ชจุ่นมากครับ
ครับ
ได้ครับยินดีครับผมครับ
ครับ